ต่อจากนี้ไปแล้วจะลงไป เดินจงกรม ทำความเข้าใจเรื่องการเดินจงกรมนิดหน่อยคือเราต้องการสติ ทุกเวลานาทีเพราะอะไรเพราะทุกข์ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา กิเลส ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าเราต้องฝึกให้สติเป็นที่พึ่ง ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เรานั่งสมาธิคือการเจริญสติ ในอิริยาบถที่นิ่ง แต่เรา ยังต้องฝึกให้มีสติในอิริยาบถเคลื่อนไหว ถ้าเราเจริญสติในอิริยาบถเดินได้ จะช่วยให้เรามีสติในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการเดินจงกรมก็ไม่ต่างกันมากกับการเดินธรรมดา มันเป็นการ ฝึกมีสติ โดยลืมตา เดินไปเดินมา สมาธิ ในการเดินอาจจะเกิดยากกว่าเวลาเรานั่ง เพราะการเคลื่อนไหว โดย อาการลืมตาที่จะชวนให้คิดมากกว่าจะมีอะไรที่กระตุ้นให้เกิด ความจำความคิดได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเดินจงกรมได้หลักแล้วจะเป็นอิริยาบถที่ เหมาะที่สุดสำหรับการเจริญปัญญา เพราะการเคลื่อนไหว กลายเป็นสิ่งที่หนุน ความคิด หนุนการพิจารณา ได้ดีมาก จะง่ายกว่าเวลาเรานั่งด้วยซ้ำไป ในวันนี้อาตมาจะ ต้องการให้เราเดินจงกรม ให้เราบริกรรมบริกรรมก็คือมีคำ ประกอบที่การ เดิน เท้าขวาซ้ายขวาซ้ายเนี่ยแล้วก็ใช้คำบริกรรมเพื่อให้จิตใจอยู่ตรงนั้นอยู่กับความรู้สึกของฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ถ้ามีใครที่เคย กำหนดเฉพาะความรู้สึกในฝ่าเท้าไม่ต้องบริกรรม ก็ได้ หรือว่าถ้าเราชอบบริกรรมพุทโธ พุทโธพุทโธก็ได้ แต่วันนี้มีวิธี เรียกว่ามีคำบริกรรมอื่นที่จะยาวกว่านั้นหน่อยคือ มีสามประโยคก็คือ ตื่นรู้ ไม่ลืมไม่หลง ตื่นรู้ ไม่ลืมไม่หลง แล้วเราก็ลองดูว่า จะดีไหม ขวาก็ตื่นรู้ ไม่ลืม ไม่หลง ตลอดทาง ทีนี้มี เราเดินเป็นกลุ่มใหญ่ เราก็ต้องระมัดระวังให้เดินให้ในจังหวะที่ เหมือนคนอื่น มาอย่างนั้นมันจะเกิด อาการคล้ายรถติดแล้วอาจจะรำคาญกัน จะทำให้สติเรา ขาดง่ายเพราะเดินไม่สะดวก ฉะนั้นรักษาระยะทาง ระหว่างเรากับคนข้างหน้าให้พอดี ไม่เดินเร็วจนเกินไปช้าจนเกินไป ที่ในสนามหญ้าที่เราจะเดินกัน มีต้นไม้ ปลูกเป็นระยะระยะตลอดทาง ให้เราสังเกตต้นไม้นั้น เพื่อเป็นการตรวจตัวเองว่ามีสติหรือไม่ คือเราทำในใจอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่าเรากำลังเดิน วงกลม แล้วเราคิดว่าเราเดินจากต้นไม้ต้นแรกไปถึงต้นที่สองนั่นคือชั่วระยะ ที่เราต้องตั้งสติให้ดี เราประสบความสำเร็จในการมีสติจากต้นไม้ต้นที่หนึ่ง ไปสู่ต้นไม้ต้นที่สองตั้งต้นใหม่ เริ่มใหม่ มีสติจากต้นไม้ต้นที่สองไปถึงต้นไม้ต้นที่สาม ตัดเป็นช่วงสั้นๆถ้าจิตใจเราเผลอ ลืม กำลังคิด ปรุงแต่งอะไรบางอย่าง เราจะรู้ตัวได้เร็วมันจะไม่คิด นอกเรื่องนาน เพราะมีต้นไม้เป็นอาจารย์คอยเตือนสติเราอยู่ ดังนั้นก่อนจะเริ่ม ให้เลือกว่า วันนี้เราจะเดินจงกรมเราจะบริกรรมอะไร อาจารย์ท่านอาจารย์ก็ให้เลือก ว่าจะใช้พุทโธ หรือจะใช้คำนี้ว่า เดินรู้ ไม่ลืมไม่หลง อันนี้ต้องสามก้าวถ้าพุทโธก็เปลี่ยนทุกก้าวพุทโธพุทโธทุกก้าว ทีนี้ก็เป็นทุกสามก้าวใช่ไหมว่า ตื่นรู้ไม่ลืมไม่หลง มันจะเป็นนอกจาก การไม่ให้คิดนอกเรื่องแล้ว คำบริกรรมก็ยังมีความหมายที่เป็นประโยชน์ ที่จะคอยบอกแล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ต้องการเป็นผู้ที่ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ลืมหน้าที่ในปัจจุบัน ไม่ลืมเป้าหมายจุดประสงค์ในปัจจุบัน ไม่หลงอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสความจำความคิด ตื่นรู้ ไม่ลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่หลง อยู่กับอดีตอนาคตกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ เดินไปเรื่อยๆ จะลงไปข้างล่างเตรียม